พรหมจรรย์ของพระองค์บริบูรณ์ด้วยอาการทั้งปวง เป็นวจนะของพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในหนังสือเล่มตถาคต จุนทะ ศาสดาทั้งหลายเท่าที่เกิดขึ้นแล้วในโลก ในบัดนี้เราไม่มองเห็นว่าศาสดาอื่นใดสักผู้เดียวที่เป็นผู้ถึงแล้วซึ่งลาภและยศเหมือนอย่างเรานี้ จุนทะ สงฆ์หรือหมู่คณะ เท่าที่เกิดขึ้นแล้วในโลกในบัดนี้ เราไม่เห็นว่ามีสงฆ์หรือคณะอื่นใดสักหมู่เดียวที่เป็นหมู่ที่ถึงแล้ว ซึ่งลาภและยศเหมือนอย่างภิกษุสงฆ์นี้ จุนทะ บุคคลเมื่อจะกล่าวโดยชอบ ซึ่งพรหมจรรย์ใดว่าสมบูรณ์ด้วยอาการทั้งปวง ว่าสมบูรณ์ด้วยอาการทั้งปวง ไม่หย่อนไม่ยิ่ง มีการกล่าวดีแล้ว บริบูรณ์สิ้นเชิง ประกาศไว้ดีแล้ว แล้วไซร้ เขาเมื่อจะกล่าวโดยชอบ พึงกล่าวพรหมจรรย์นี้แหละ ว่าสมบูรณ์ด้วยอาการทั้งปวง ว่าสมบูรณ์ด้วยอาการทั้งปวง ไม่หย่อนไม่ยิ่ง มีการกล่าวดีแล้ว บริบูรณ์สิ้นเชิง ประกาศไว้ดีแล้ว ดังนี้ เป็นวจนะของพระศาสดาที่ตรัสสอนไว้ กราบสาธุธรรมเจ้าค่ะ